หวัดดีจ้ามื้อนี้แพนพามาเบิงบ้านเฮ็ดจากไม้พาเลทนี่เบิงอันนี้เสาเพิ่นบ่ได้ฝังลงดินเด้อจ้านี่ เพิ่นอั่นใส่ล้อรถยนต์แล้วก็เทปูนแล้วก็เอาเสาลงไปเลย นี่ แล้วก็ เสาเสาไม้นี่ เฮ็ดจากไม้ต้นยูคา นี่แล้วก็หลังหลังคานี่เพิ่นได้หลังคาเมทัลชีต เมทัลชีตนี่ ได้เมตรละเก้าสิบบาท ทั้งหมดนี่หกพันบาท แล้วก็พวกแปพวกจันทันนี่เป็นยูคาเป็นไม้ยูคา น่าจะตัดอั่นแถวหลังบ้านเพิ่นนี่ล่ะ นี่เห็นบ่ นี่พวกฝาบ้านก็เฮ็ดจากไม้พาเลทแล้วก็ไม้อัดทาสีพร้อมนี่เพิ่นทาสี ทาสีเพิ่นเวลาเพิ่นว่างจากอั่นเฮ็ดไร่ไถนาเพิ่นก็มานั่งทาสี นี่ มีหม้องนั่งหน้าบ้าน ข้างหน้าเพิ่นว่าเพิ่นจะต่อมุกแล้วก็เฮ็ดบันไดลงอยู่ก็ค่อยๆเฮ็ดไปยามว่างจากงานจ้ะ นี่เดี๋ยวแพนพาไปเบิ่ง หลังบ้าน นี่ เดี๋ยวแพนสิค่อยๆพาย่างอ้อมไปจ้ะ นะมันต้องค่อยๆย่างเดี๋ยวสิตกน้ำ <laughs> อ่ะนี่เบิ่งข้างบ้าน นี่ อันนี้ข้างบ้านแล้วก็หลังบ้านเพิ่นเฮ็ดบันไดออกมาหม้องคูคะนานี่ แล้วก็เพิ่นก็จะ อนาคตต่อไปเพิ่นก็จะต่อครัว ต่อครัวลงหลังบ้าน นี่ เพิ่นก็จะเฮ็ดบันไดดีๆกว่านี้แหน่อยู่ดอกนี่เพิ่นปลูกไผ่ปลูกกล้วย ปลูกบักพร้าวไว้หลังบ้าน นี่เฮ็ดเฮ็ดรั้วพร้อมเด้นี่รั้วกั้นอย่างดีเบิ่งเถอะ บ้านแพนยังบ่มีรั้วจั่งซี้เลย นี่ อันนี้เพิ่นก็ทาสียามว่างๆ อุ้ยอุ้ยใบกล้วยบัง นี่ ประตูหลังบ้านเพิ่นก็ยังบ่มี นี่ นี่ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้ก่อนจ้า ถ้าผู้ใดมักคลิปแพนก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนำเด้อจ้า